อันนี้คือกลิ่นเบอร์รี่ครับผมรู้สึกว่าถ้ากลิ่นเบอร์รี่นี้อยู่บนตัวผู้หญิงอยู่บนผิวผู้หญิงเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามัน มันหวานแล้วผมรู้สึกว่ามันน่ารักดีครับ ข้อสองครับ ผมชอบผู้หญิงที่ผิวนุ่มครับ ก็คือแบบถ้าเกิดผู้หญิงทาครีมแล้วรู้สึกเวลาลูบแล้วรู้สึกผิวแบบเหนียวเหนียวเนอะเนอะอะไรเงี้ยแบบนี้คือไม่ได้เลย นี่แต่ผมลองตัวนี้มาแล้วครับเดี๋ยวลองให้ดู โอ้ แบบชิโรอินี่คือได้เลยครับ เพราะว่า ซึมไวมากแล้วก็ไม่เหนียวแน่นอน นี่เลยครับแบบชิโรอินี่คือซึมไวมากแล้วก็รับรองว่าถ้าเกิดเหงื่อออก ไม่เหนียวแน่นอน ผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ ผมแบบนี้ผมชอบมากครับ ข้อสามครับข้อนี้สำคัญมากเลยคือ ผิวแบบมีออร่าครับจะเป็นผิวสีแบบไหนก็คือไม่เกี่ยวนะครับผมแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราเราเห็นผู้หญิงเดินออกมาแล้วผิวเขาแบบมีออร่าเรารู้สึกว่าเขาใช้ของดีเขาบำรุงตัวเองดูแลตัวเองดีนะครับผมแบบนี้ก็คือแบบชอบมากๆที่สุดเลยครับ